ครูใจดีวิเศษครูใจร้าย ครูใจดี
สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะนักเรียน อ้าวทำไมมาสายจังเลยอ่ะ
วันนี้หนูตื่นสายค่ะ
ไหนตอนเล็บมาสิเล็บยาวเนี่ย
ให้ดูเรื่องตัดค่ะ
ไม่เป็นไรเข้าโรงเรียนไป
ครูใจร้าย
สวัสดีค่ะคุณครู
ทำไมนักเรียนมาสายจังเลย
วันนี้หนูตื่นสายค่ะ
ไหนทำไมไม่ติดให้มันเร็วกว่านี้ล่ะ
หนูปิดไปแล้ว
ไหนตัวเล็บหน่อยสินี่ทำไมเล็บยาวเนี่ย
ให้ดูเรื่องตัดค่ะ
ครูขอตีสักทีหนึ่งนะ
หนูเจ็บจัง
ไปยืนกระต่ายขาเดียวหน้าห้องเดี๋ยวนี้ ยืนกระต่ายขาเดียวแบบนี้ อย่าดันโต๊ะยืนนิ่งๆไว้ ยัง เออ พอแล้วไปนั่งที่ไป
ครูใจดี
ครูคะครูกินน้ำก่อนได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ครูใจร้าย
ครูคะครูกินน้ำก่อนได้ไหมคะ
จะเข้าเรียนเองนะ ทำไมเพิ่งมากินน้ำอะไรเนี่ย
ครูใจดี
ถึงเวลาเข้าเรียนแล้วอ่านักเรียนหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับเท่าไหร่เฮ้ย นี่กินอะไรเนี่ย
หนูขอโทษค่ะคุณครูไม่หนูหิว หนูยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลย
อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ครูใจร้าย
หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับเท่าไหร่เฮ้ยนี่กินอะไรเนี่ย
หนูขอโทษค่ะคุณครูไม่หนูหิว หนูยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลย
แล้วทำไมข้าวเช้าไม่กินมา
วันนี้หนูตื่นสายค่ะ แล้วหนูก็รีบมาโรงเรียน ยังไม่ได้ไปซื้อข้าวเช้า
แล้ววันหลังจะทำอีกล่ะ
ครูใจดี
มีค่าศิลปะนะคะ มีรูปให้ระบายสีหนึ่งรูปนะคะ มีสีไหมคะ
มันไม่มี
อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวครูให้ยืมนะคะ
แย่เธอที่ได้
ระบายสีออกนอกเส้นนะคะอ้าวทำไมออกนอกเส้นอ่ะ
ที่หนูระบายสียังไม่เก่งค่ะ
งั้นไปฝึกฝนเยอะๆนะคะ
ค่ะ
กลับบ้านได้เลยนะคะ
ครูใจร้าย
มีค่าศิลปะนะคะ มีรูปให้ระบายสีหนึ่งรูปนะคะ มีสีไหมคะ
มันไม่มี
แล้วทำไมไม่เตรียมพร้อม
อาค่าอะไรหนูจะ เอามาค่ะ
อ่ะงั้นเดี๋ยวครูให้ยืม
ได้
อ้าวทำไมนักเรียนระบายสีออกนอกเส้นล่ะ
ที่หนูระระบายสียังไม่เก่งค่ะ
งั้นไปฝึกฝนให้มันเยอะหน่อยนะ
ค่ะ เดี๋ยวหนูเดี๋ยวหนูจะไปฝึกฝนค่ะ
บ้านกับบ้าน สวัสดีค่ะนักเรียนทำไมไม่ตื่น พูดเร็ว
ไม่ไม่พูดแล้ว.